อ๋อโตผู้ อ๋อโต เอ็ด อ๋อ หาหมมาก่อนไอ้ เอ่อเอามาจูดไว้ทางนี้
อืม
อืม
คิดว่ามีสิมีรถมาดันส่ำนี้ก็ดีใจแล้วซอยแฮงกลัวนะ
อืม
ขอบมุกขอบใจเด้อบ่จันเด้
โดย
อ
ขอมุกขอบใจแม่วันเพิ่นเด้อเนาะ
ขอบใจแม่วันสุริเพชรเด้อที่เอารถ
ในวันสุริเพชรเด้
โดย
เอาล่างมาดันซอย
อ
โดยซอยเหือซอยแห้ง
ขะน้อย
ซอยเหือซอยแหงขออายุมั่นขวัญยืน
เนาะ อ่า กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ สบายดีหมู่เพื่อนกันเมื่อสุขุสุคนคือเก่าพี่น้อง เอาพบพ่อครับบ่าวจันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะ ว้าอากาศร้อนอบอ้าวขนาดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ คือตอนนี้พี่น้องเอ้ยบ่าวจันก็มา หม่องเก่าหม่องเดิมเนาะ อ่าที่ทางของทางสร้างเองอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็พอดีว่ามามื้อนี้พี่น้องเอ้ยมาอัปเดตเบิ่งก่อน แล้วก็ มีแนวมาเซอร์ไพรส์ ทางไอเอน้ำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ พอดีว่ามีวันสุริเพชรเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นได้เบิ่งได้ชม สร้างเอพี่น้องเอ้ยกระตือรือร้นเนาะว้าหมกมุ่นหลังสุภาหน้าสุดินอยู่ว่าซั่น ไปแปลงที่ทางของเราเนาะพี่น้องเนาะ อ่ากะ ทั้งจกทั้งเสียมเรากับพี่น้องเอ้ย เนาะ มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะแม่เพิ่นเห็นแล้วก็โอ้คิดอีตนสงสารทางสร้างเอเพิ่นว่าซั่นเนาะ ก็เลยพี่น้องเอ้ย ให้บ่จันเนาะประสานหาทาง รถแท็กเตอร์พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ่าเนาะแต่มื้อนี้บ่จันก็ยังบ่ทันได้บอกได้กล่าวเราเลยพี่น้องเอ้ยเราก็ยังบ่ทันฮู้เนาะบ่จันก็ได้โอ้ลมกับ เอ่อเจ้าของดินแล้วพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นสิมาไถให้ อ่ากะในราคาอยู่ ห้าแสนกีบว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าเนาะ อ่าต่างสดต่างช่วยกันว่าซั่น เป็นตอเป็นหยังเพิ่นก็สิตำให้เลยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยตำได้ตอใหญ่ก็บ่ได้จังใดก็ ตัดถมเอาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะลองเบิ่ง เอามื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ ทางเมวันสุริเพชรคือเก่าเด้อเนาะอ่าที่สดสวยหรือว่าสงสารทางสร้างเอเนาะพี่น้องเนาะเห็นสร้างเอกับเอื้อยจ้อยว่าซั่น หลังสุภาหน้าสุดินเนาะพี่น้องเนาะอ้าว่าเลดฮ้อนกับบ่ทงบ่ถอยพี่น้องเอ้ย เราก็อยากได้เนาะพี่น้องเนาะดีมุกดีใจ อ่าที่มีที่มีทางเป็นของตัวเองกับบุติกันแหละพี่น้องเอ้ยเราก็อยากได้อยากเฮ็ดเนาะอยากให้มันแล้วว่าซั่นเอามื้อนี้พี่น้องเอ้ย แม่เพิ่น สิมาทุนแฮงให้เราอีกรอบหนึงเนาะพี่น้องเนาะไถที่แปลงที่ให้เราว่าซั่นพี่น้องไปเนาะเข้าไปบอก เอ่อข่าวดีนํกันกับสร้างเอพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เราสิดีใจส่ำใดเนาะ ไปเบิ่งไปชมนํกันพี่น้อง อ่าโตพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะก็โอเคพี่น้องเอ้ยตอนนี้เนาะบ่าวจัน ก็ อยู่ที่อยู่ทางของสร้างเอพี่น้องเอ้ย เอื้อยจ่อยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ลมพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เอ่อแดดอยู่แต่ว่าลมเนาะ ลมพัดตึงตึงพี่น้องเอ้ยเสียงลมเข้า อ่าไม้นี่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้มาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยนี่อยู่มุมด้านหลัง ของที่ทางของสร้างเอเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ พี่แหละแต่ลัก พุ่นแหละมาพี่น้องพี่น้องเนาะฮอดปิพี่น้องเอ้ย อ่าก็เป็นตอไม้ใหญ่แบบนี้ก็ ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าว่า ทางรถ เพิ่นสิลุดได้หรือบ่หรือว่าจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะถ้าตำได้ก็ให้เพิ่นตำเลย อ่าเนาะเอาเข้าไปอันบอกข่าวทางสร้างเอกับเอ้ยจ่อยเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะโอ้ผู้พี่น้องเอ้ย กำลัง พันต่ออยู่ว่าซั่นเนาะอ่าโต เอ่อลมลมลมพี่น้องเอ้ยเย็นเนาะ <laughs> อ่าพี่มาหาทางอันเอ้ยจ่อยก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะโอ้สบายดีเอ้ย
สบายด
อ่าตัวกำลังเฮ็ดอัน
ี
พันต่ออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเอาผ้าเลยบ่เฮ็ด
โดย เอาผ้าอ้าง
อ่า
บ่เพิ่นเอาขวาน
โดย โอ้ยพี่น้องเอ้ยอ่าลังปิ่งปิ้งเนาะต่อไม่แข็งครับพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าโดยโดย
ตัดก็จะให้มันต่ำเด้
อยากให้มันต่ำเนาะ
โดย
อ้าวพี่น้องเอ้ย อ่าพากันเป็นที่ใดแล้วสะอันว่า จักสติงเจ้าสร้างเอแปลงได้หรือบ่
มันบ่ได้ มันบ่มีจัก
ว้าบ่ได้เลยบ่ซั่นพี่น้องเอ้ยสบายด
สบายดี
โอ้ยเนาะแดดเปรี้ยงๆไปซี่กับบ่ซนห่มซนเงาก่อนแท้
อยากให้มันแล้วนี่แหละ
อ๋อโตพี่น้องเอ้ย เอ่อมีผู้ใดแน่มาดินน้ำมื้อนี้ยังบ่มีบ่
ยังบ่มี
ยังบ่มีไผเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs> อ่าโตพี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อเอาพันกันอยู่ตับติบตับติบอยู่พี่น้องเอ้ยสองผัวเมียใช้สลูกเด้ไปทางใดล่ะ
เพิ่นนั่ง
อ่านั่งอยู่ห่มท่าพุ่นบ่
แม่น
อ่าต่อนี่ก็ยังบ่ไหม้ซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นคุมแต่เมื่อวานนี่ มันเป็นต่อไม้ดิบเนาะ
ไม้กระดาษมันบ่ตายมันก็ไหม้แหล้ว
อืม แม่น เผากระบ่ไหม้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ อ้าวกะ เบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยอากาศร้อนๆกินข้าวกินน้ำนะบ่อ้ายมื้อนี้
กินแล้ว
จับไปสั่งมื้อนี้เนาะ
กินกับส้มผัก
อ้าวสมผักอีกเลยสิเป็นมักแห้งสมผักนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะอ่าปลูกผักเด้อซะพี่น้องเอ้ยมักสมผักแบบนี้เนาะ
ปลูกแล้วคันมันแปลนมันมีหัวมีหาวหยังก็ปลูกแล้วนี่
โดย อืมเป็นจังไดแหละโพนเฮาเบิดแล้วบ่ทางน่ะ
เบิดแล้วได้โพนนะอาจารย์เด้
อ๋อเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
แต่ก็ยังบ่เพียงเนาะ
แต่มันยังบ่เพียงคักปานใด
อ่ายังบ่เพียงคักปานใดพี่น้องเอ้ยที่ของเรานี่เนาะยังมุ่งโกนมุ่งลุบมุ่งโนนอยู่
แม่น
อ้าวพี่น้องเอ้ย หยุดก่อนเสียอ้ายเนาะเดี๋ยวมื้อนี้บ่จันมีข่าวดีมาเซอร์ไพรส์ได้มื้อนี้ได้เนาะ
ดีใจ
<laughs> คือแม่วันเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแม่วันสุริเพชรอ่าเพิ่นได้เห็นชุมเจ้าสองผัวเมียนี่แหละพากันร่วมแฮงร่วมใจกันหลังสู่ผ้าหน้าสู่ดินกับที่ของเจ้าอยู่นี่ว่าซั่นเนาะ
อืม
อ่าเพิ่นก็เลยโอ้ยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยอ่ากระบาบอ่าสร้างเอกับเอ้ยจ่อยเด้ว่าซั่นเนาะอ่าพากันขุดกงจองกงจองอยู่ว่าซั่นมื้อนี้อ้ายเนาะอ่าแม่เพิ่นสิจ้างรถแทรกเตอร์มาไถให้เนาะ
ขอบใจหลายๆแม่วันวิเพชร
<laughs> โอ
ขอให้อ้ยู่ดีมีแรง
โดย อ่าดีใจเนาะดีใจบ่อืมเพิ่นสิมาปรับให้มันเพียงว่าซั่นเนาะ
ดีใจ แม่นแหละ
โอ้โดยพี่น้องเอ้ยอ่ากะหยุดก่อนวางตีนวางมือก่อนเนาะ
ใจ มาพี่
บ่ต้องทางเด้อ
มาพี่
เพิ่นสิไถอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> มาพี่มาพี่เอ้ยมาพี่ก่อนเนาะอืม โดยมื้อก่อนว่าจันทร์ตั้งมุกตั้งใจว่าสิให้รถมาผู้ใดจังสิบอกว่าซั่นเนาะ เอ่อก็เลยเห็นสองคนจุมเจ้าพี่น้องเอ้ย ขุดปากปิกปากปิกอยู่เนาะมีแต่ตอนให้มันต่ำเด้อ
ครับ
อ่าตอน้อยซำนี้เพิ่นต่ำบ่ได้บ่เนาะอ้าย
ได้อยู่ว่าเพิ่นเว้าต่อน้อยสิเอาออกให้เพิ่นว่า
อืม ตอน้อยคำว่าต่ำได้ก็สิต่ำเนาะ
แม่นแหละ
เออพี่น้องเอ้ยโอเคซะเนาะมื้อนี้ พักผ่อนซะก่อนเนาะอ่าบ่พอเสียก็อย่าหญ้าตองเด้อ
ครับ
มื้อนี้แม่เพิ่นสิให้รถ แทรกเตอร์รถไถนาใหญ่รถมาไถให้เนาะ
ครับ
มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่จันไปบอกเพิ่นแล้วเมื่อกี้นี้เนาะ
ครับ
อ่าเพิ่นว่า ห้าแสนว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวต่อรองนำเพิ่นก่อนเพิ่นสิลดให้ส่ำใดเนาะ <laughs> อ่าเข้าห่มเข้าห่มก่อนไปเนาะพักผ่อนก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้
ครับ
เอ่อเบิดมื้อเบิดเว้นเลย คือว่าเห็น ออกจากนี่แล้วบัดไปเฮ็ด ซอยแม่น้องอ้อมอีกบ่
แม่นแหละ
อ่าบัดนี้
มันแดดแล้วก็ไป
เอ่อ
ขุด
บัดนี้แล้วพี่น้องเอ้ยสร้าง
เสาห้องน้ำให้น้องอ๊อฟ
สร้างเอสิเห็นแต่แขวแล้วบัดนี้เนาะจ่อย <laughs> เพราะว่าบุกงานขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ
แนวใดก็สู้แล้วบ่าวจันแนวแนวตัวเองบ่มี
เอ่อเพราะว่ามัน ปรากฏการณ์แบบนี้เฮาก็ยังบ่เห็นจักเทื่อเนาะ
แม่นแหละ
ยังบ่เคยมีเป็นของตัวเอง
เคยมี
ก็เฮ็ดเอาหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโดยโดยโดย
แม่น แนวใดมันจบสิงามมันก็เฮ็ดเอาแหละ
อืมไปเข้าห่มก่อนพี่น้อง
ไป
มื้อนี้ว่าจันก็มีแบบมีแผน แบบเพื่อนแบบซ่านมาให้เราเบิ่งพอคร่าวๆก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทางอ้ายเพิ่นก็ยังบ่ทันเห็นจักเทื่อดอกพี่น้องเอ้ยว่าจันวาดเป็น แบบในหัวของบ่จันเองนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะหวังว่าแม่เพิ่นก็สิถูกมุกถูกใจนำอยู่ แต่ว่าบ่จันก็วาดรูปก็บ่ค่อยงามปานใดพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> เนาะ อ่าเป็นเฮือนสองชั้นแต่ว่าเป็นแบบทรงโมเดิร์นเนาะพี่น้องเนาะ ทรงโมเดิร์นแต่ว่าเป็นเฮือนไม้พี่น้อง มาเบิ่งนำกันว่าสิงามแบบใดพี่น้องเอ้ยให้อ้ายเพิ่นเบิ่งกับเอื้อยเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นพอมักอยู่บ่เด้ <laughs> อ่าโดยโดยเอานั่งท่าแป๊บนึง รถเพิ่นกำลังมาเนาะอ่าโดยโดยมื้อนี้ก็มากับ บ่าวบุญเพิ่นได้พี่น้องเอ้ยเนาะนั่งหน้าเล่อยู่ผู้พี่น้องเอ้ยอ่าส้นห่มอยู่ พอได้ห่มไหมเนาะ
แม่นแหละ
โอ้พี่น้องเอ้ยคำบ่มีห่มตัวนี้นี่
ว่าอยากบัก ว่าอยากบักอะไรนะเอาไว้ให้พุ่ม
อืมบ่ได้บ่ได้เพิ่นว่าบ่ให้วักว่าซั่นเนาะเอามื้อนี้มาให้เบิ่งแบบคร่าวๆก่อนเนาะอ่าลองเบิ่งว่าสิถึกอกถึกใจอยู่บ่เด้พี่น้องเอ้ยอ่ะเนาะนี่เด้แบบพี่น้องเอ้ยจักสิงามจักขี้ร้ายจังใดเนาะ <laughs> อ่าก็ทรง
งามอยู่เลย
อ่าเป็นเฮือนยกสูงเนาะมีตะลุ่มตะลาง
ยาวหกเมตรเนาะ
แม่นกว้างหกเมตร
เออกว้าง
อ่าอันยาวหกเมตรกว้างห้าเนาะพี่น้องเนาะ
ยาว ยาวหกเมตรกว้างห้าเมตร
อ่าลองเบิ่งอยู่อันไอ้จอยมักอยู่บ่แบบนี้
มา
เออแต่ว่าเบิ่งในรูปยังบ่จักดอกเนาะ
โดย
แม่น
ต้องเบิ่งตัวจริงพี่น้องเอ
เบิ่งตัวจริงคือกัน
อ โดยโดยกะบ่ได้ทรงโมเดิร์นแบบดินคือเฮือนน้องอ้อมเอาทรงโมเดิร์นแบบไม้เอาเนาะ
แม่น
โดย
แบบไม้ก็งามมัน
โอ้ก็สิใส่เคียงให้หลายคนพี่น้อง
แม่น
บอกว่าคือบ่เอาเสาดินให้เราเด้ว่าซั่นญาติปวกว่าซั่นเนาะเอากะเพราะว่าถ้าซื้อเสาดินมันก็สิได้เอาไม้ต่อทั้งเทิงอีกพี่น้องเอ้ย
แม่น
หลายขั้นหลายตอนเนาะ
โดย
ก็เลยพี่น้องเอ้ยสิเอาเป็นเคียงเอาเนาะ
แม่น
กันปวกเนาะไอ้เนาะ
อืม
อืมเป็นที่ใดมักอยู่บ่คำอันคำเฮ็ดออกมาแบบนี้มักอยู่บ่เฮ็ดสองห้องห้องลูกชายอันนึงห้องผัวห้องเมียอันนึงเนาะแล้วก็เฮ็ดระเบียงนั่งข้างนอก
แนวนี้ละ
คอยทางพี่น้องเอ้ย
แนวนี้แหละมันงามสมัยนี้เขาก็ไม่ได้เฮ็ดแบบนี้
อ่าโดยโดย
เบิ่งนำ YouTube อยู่หยังก็มีแต่แบบนี้เขาเฮ็ด
โดยเฮ็ดเฮือนสวนว่าจันที่ตั้งใจเฮ็ดเฮือนสวนให้พี่น้องเอ้ยเฮือนสวนสร้างเอติดป้ายให้โลดบาดเฮือนแล้วเนาะ
แม่น
แม่นบ่จ้ะ
แม่นแหละ
เอ่อนั่นเป็นสร้างเอนั่งอยู่ต้นไม้พี่น้องเอ้ย
อืมตัวนี้
นี่เบิ่งก่อนนี่เลยเนาะ
ดีเลิศเพิ่น
เอ่อเอื้อยจอยก็หดพักอยู่พี่น้องเอ้ยวาดมาให้โลดเนาะ <laughs> อ่ามาได้เลยพี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้วเนาะอ่ะเอาไว้ก่อนแบบเอ่อเฮือนทรงโมเดิร์นทรงไม้มาแล้วพี่น้องเอ้ยผู้สั่งปุ๊บมาปั๊บโลดเนาะเอาเคลียร์พื้นที่ทาเพิ่นมานี่ไอ้มาแล้วมาแล้วพี่น้องเอ้ยอ่านี่
โดย
<laughs> เอาอันยับรถยับล่างออกก่อนพี่น้องเอ้ยบาทนี้มาเนาะให้ทางอ่าสร้างเพิ่น
คือว่าว่านี่นะ
<laughs> เลยอ่าสบายดีเนาะสบายดีเด้อเอาพุ่นแหละเนาะไทยเข้าทมทั้งนั้นเด้อพับให้เพิ่นแน่เนาะนี่ได้ก็พากันสร้างเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอ่อแนวใดต่อมันน้อยมันยังก็ตำให้เพิ่นแน่เนาะแม่นถ้ามันตำบ่ได้ก็
ได้อยู่ได้อยู่ตัวนั้นมันเอาได้อยู่
เอา แม่นถ้าตัวใดสมควรพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเอ้าเริ่มเลยเนาะลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยกะแม่เพิ่นว่าเห็นสร้างเอและเอื้อยจ้อยพี่น้องเอ้ยเนาะขุดกลมันอยู่ว่าซั่นเนาะโอ้ยว่าซั่นคิดอีตนสงสารเล่าว่าซั่นพี่น้องก็เลย เอารถแทรกเตอร์มาให้เราเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะปรับให้เพิ่น อืมให้มันเพียงว่าซั่นให้มันงามเนาะ เออเอาก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณแม่หลายๆพี่น้อง อ่าที่สดสวยสร้างเอเข้ามาอีกรอบนึงเนาะ เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเบิ่งน้ำกันบาดนี้ <laughs> อ่า ขนาดใหญ่พี่น้องเอ้ยรุ่นนี้เนาะ รุ่นต่อซำใดซำหนึ่งนี่ปีนรถเขาไปเบิ่งคักแล้ว อ่าโต อ่า เอา เอ็ดอ๋อดินงามขนาดพี่น้องเอ้ยนี่ ไถ อ่อนนวลขนาดเนาะ อ๋อโธ่ เอ็ด ลองเบิ่งลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย อ่าเก็บออกก่อนเด้ออ้ายเด้อไม่เนาะ <laughs> เอามาบุกเบิกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ อ่าเดลมิตที่แห่งนี้ให้สวยให้งามอีกรอบนึง พี่น้องเอ้ย อ่า ผู้ต่อลงต่อน้อยบ่ได้ยั้งพี่น้องเอ้ยตำบาดเดียวเนาะโอ้ อ่า อ่าเป็นตรงเป็นตอพี่น้องเอ้ยทางแม่เพิ่นว่าถ้าตัวใดออกได้ก็ ตำให้เรานี่เด้อว่าซั่นเนาะมันจังสวยจังงามพี่น้องเอ้ย อ่าเวลาเฮ็ดบุกเขื่อนจัง อ่าเวลาเฮาขุดทรงขุดเสามันจะง่ายว่าซั่นเนาะ <laughs> อ่า โอ้โธ่พี่น้องเอ้ย เริ่มปฏิบัติการแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เราเบิ่งน้ำกัน <laughs> เอ๊ะ อ๋อโธ่พี่น้อง อืม หญ้าแพกเนาะ แตกโคกพี่น้องเลย <laughs> บ่ได้ยังหยังจักดิเนาะ อ่าโต โอ้โหโอ้ อ่าเนาะให้เพิ่นลันมาพี่พี่น้องไงเพราะที่ของเรามันต่ำทางนี้เนาะ อ่าให้ถม ทางนี้ให้มันเพียงว่าซั่น อ่าโต ดิน อันนี้ขนาดเนาะ
แม่น
แต่ทรงสิมีอึ่งมีหยังทับอันนี้เนาะ <laughs> เออ คักกะดีนี่พี่น้องเอ้ย เอาเนาะ เอ็ด ต่อลายพี่น้องเอ้ย โอ้โธ่ อ่ะเนาะกะ อ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาเบิ่งมาชมกะ อ่าขอขอบมุกขอบใจพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้บรรยากาศสดๆพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้กะแปลงที่แปลงทางเนาะให้ทางสร้างเอเพิ่นพี่น้องมื้อนี้ <laughs> อ่าเนาะ กะขอขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคนที่เข้ารับเข้าชมพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจ ให้ตลอดมาเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้โหผู้
ร้อย
อ๋อโตผู้ อ๋อโต เอ็ด อ๋อ บ่ได้ญาติจังนี่พี่น้องเอ้ย
ตามแต่หัวพ่อเนาะ
<laughs> อ๋อเพราะว่าต่อไม้นี่แข็งขนาดเนาะ แข็งดีพี่น้องเอ้ย อืม โอ้โหเพียงต้มม่อม โอ้โห เอาเดี๋ยวไปเอาน้ำเอาท่ามาให้ทางอ่าสร้างเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่อจะว่าแห้งกว่าเก่าบ่จัก <laughs> เอ็ด นู่ลงไปพุ่นแหละอ้าย อ่า โอเคอ้ายอัน เอาเอ็มร้อยให้ทางอันไอ้สร้างเพิ่นแน่เนาะ
ขอบใจ
โดยกับปลากระป๋องเอาไว้กินเด้อ <laughs> โดยโดยโดยเอาขอบคุณขอบคุณหลายๆ
ประจัน <laughs>
<laughs> เอากินน้ำก่อนน้ำก่อน <laughs> โดย <laughs> อ่าถอยรถให้เพิ่นก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ๋อ ง่ายเย็บง่ายรถก่อนพี่น้องเอ้ย ตาม ตามโพดมาพริกแล้วเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี้ อ่า
ฟาดเด้ออาจารย์
<laughs> อ๋อเนาะ เอ็ด โอ้โห
โอ้ ปลอมเลย
ยังยังอันนี้
ปลอม
นึกว่าแง่ แง่น้อย
ปลอมไม่ใคร
อืม โอ้โธ่พอแล้วช่างเอเราจังขมุกขมุมอยู่สไลมือพี่น้องไงเนาะ <laughs> แข็งคัก
แม่น
เนาะ
ขนาดไทย
อ๋อ โอ้พี่น้องเอ้ย บ่ย่านบ่ย่าน เพราะว่าที่ของเราเนี่ยมันโกนอยู่วงกลางเนาะเขาต้องยู่เข้าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวน้ำสิท่วมตารางเฮือนเรา <laughs> เออ ใช้เงี้ยมีเงี้ยครับบ่
เย่เย่แม่นบ่
โอ้ลมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย
แม่นบ่เย่นี่น่ะ เบิ่งดูฮะเป็นอะไรเย่น่ะ
โอ้
โก้น้อยว่ากินนี้
โอ้กิโก้น้อยอันนี้น่ะเนาะ
เออ กิโก้พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้มีหนงูบ่จักเนาะผู้
เนาะ
คาบงู เออ
แสดงว่าตอนนี้เพิ่นบ่ได้ดันออกเลยเนาะ มีแต่ดัน
เพิ่นเพิ่นลันให้มัน กุดไปเลยเนาะ เพราะว่าต่อนี่มันดึกพี่น้องเอ้ย ไหว เอารอเบิ่งน้ำกันก่อน อ๋อควันลุกกลัวพี่น้องเอ้ย เออ เอา หาหมองมาก่อนไอ้ เออเอามาจูดไว้ทางนี้
ไม่ลื่นมาจาก
อืม
โอเคผมเลย เอาแป้งกันไว้ใส่อีก
เย่ เอ๊ะ อ๋อโธ่ โคนขี่กระโตดหายวับในพริบตาพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ กะเพิ่นปรับเพิ่นแต่งให้ซ้ำนี้ได้กะเนาะอ้ายเนาะ กะให้ทางอ้ายเคลียร์เบิ่ง เอ่อ อ่า ปรับปรุงเบิ่งน้ำพี่น้องเอ้ย เนาะ ถ้ามันหม่องใดยังนุบยังโนนอยู่กะเอ่อเฮาใส่เสียมเนาะ
ยกเตี้ย
เคลียร์น้ำ ปรับเบิ่งพี่น้องเอ้ย อ่าเพียงตอม่อมพี่น้องเอ้ยบาทนี่ โอ้ โห โหดดีๆนี่พี่น้องเอ้ยอ๋อ เฮ็ด
ค่อยบินออกแล้วเนาะ
คอยวินเอา
ได้บ่ได้
เฮ็ด โอ้ อ๋อโธ่ <laughs> ขุดกุมลุก
แข่งกัน
อ่ะก็โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะก็ให้ทางสร้างรุดเพิ่นจัดการเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าให้เพิ่นปรับเข้าที่เข้าทางซะก่อนเบิ่งตอนนี้ยังบ่ทันออกพี่น้องเอ้ยอ่าแต่ว่าตรงตอๆนี่ไปเบิดเอิดเติดพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เอาดีมุกดีใจน้ำสร้างเอพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าที่ว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นสดช่วยอ่าทุนเหือทุนแฮงของเราอีกรอบนึงเนาะมื้อนี้เพียงแต่แม่มพี่น้องเอ้ยบาทนี้เนาะเอากะมานั่งชมกันอ้ายเนาะอาจารย์อ่าสิขอจบคลิปนี้ซะก่อนบาทนี้พี่น้องเอ้ยอ่าน้องอ่อนก็มาบ่บ่แม่เจ้าเฮ็ดหยังมื้อนี้
เฮ็ดเฮือน
อืมเฮ็ดเฮือนคือเก่าบ่สบายดีบ่ครับเนาะสบายดีเด้อล่ะเลยสบายดี <laughs> เอ้ยนี่พี่น้องเอ้ยท้าวหยังก็เพิ่นชื่อเพิ่นน่ะ
ตู้
เสาตู้อืมเสาตู้เสาตู้พี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อนั่งห่มนั่งเงาท่าเนาะเบิ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ามีแต่เก็บเศษไม้เศษตอกออกบัดนี้เนาะอ่าโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ยเอ่อกะไว้เนาะ
<laughs> บ่คือ
บ่คืออันบ่คืออันอ้ายเฮ็ดสองคนพี่น้องเอ้ย
มันก็บ่คือ
เท่าไหร่มื้อเนาะอื
บ่คือได้มื้อ
ม นี่แหละเพราะว่าเครื่องจักรเครื่องยนต์เนาะ
แม่นแหละ
กับคนมันก็ต่างกันได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดป้า
เครื่องยนต์มันบ่มีผู้เมื่อยนะคน
เอ่อ
<laughs> เมื่อย
<laughs> ทั้งเมื่อยทั้งร้อนเนาะ
แม่นบ่บ่จันบ่ได้คิดว่ามันสิมีรถมาดันส่ำนี้ก็ดีใจแล้วซอยแฮงกลัวนะ
โดย อืม
ขอมุกขอบใจเด้อบ่จันเด้อ
โดย ขอมกขอบใจแม่วันเพิ่นเด้อเนาะ
ขอบใจแม่วันสุริเพชรเด้อที่เอารถ
ในวันสุริเพชรเด้
โดย
เอาล่างมาดันซอย
อ
โดยซอยเหือซอยแห้ง
ขน้อยนี่
ซอยเหือซอยแฮงขออายุมั่นขวัญยืน
เนาะ อ่า
ขวัญยืนเด้อ
โดย
ค้าขายร่ำขอหยังก็ให้ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
โดยสาธุ
ไปทางใดก็มีแต่คนฮักคนแพง
เพชรเด้ อ
โดยโดย
สาธุ
สาเนาะก็ดีมุกดีใจนำมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ยเนาะเพียงตะม่อมน้อยเนาะคักขนาดพี่น้องเอ้ยบาดนี้อ้าโธ่ <laughs> เอากะแบบเพื่อนแบบซ่านกับบ่จันเอามาให้เบิ่งเรียบร้อยแล้วเนาะ
แม่
โดย
เออกะเป็นนี่ใดมักอยู่บ่ส่วนตัว
มา
มัก
อัน
อันนี้ก็
เบิ่ง
มักเฮือนไม้อยู่แล้ว
เออเนาะเอาเบิ่งตัวนี้ก็ยังบ่จักเนาะว่ามันสิงามส่ำใดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวติดตามเบิ่งนำกันเนาะ
โดย
<laughs> ว่าจันยังเฮ็ดตามขั้นตอนไปก่อนเนาะ
แม่น
ปรับหน้าดินหน้าหยังซะก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะอ่าจังซั่นมื้อนี้บ่จันลาก่อนเด้อ
ครับ
เอ่อสำหรับคลิปนี้ลาก่อนเนาะ
สบายดี
สบายด
โดยสบายดีสีบายดีเอาเบิ่งน้ำเพิ่นเนาะหม่องใดอ้ายว่าอยากเอาลงเอาหยังอีกบอกเพิ่นนำกันเด้อเนาะ
เจ้า
เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปเนาะพี่น้องเอ้ยเอาโอเคมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็ขอขอบบุญขอบคุณทั้งแม่วันสุริเพชรเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็สดสวยทุนเหือทุนแฮงให้อ้ายเพิ่นอีกรอบนึงเนาะอ่าก็ปรับที่ปรับดินให้ลาวเพิ่นพี่น้องเอ้ยเอาก็ขอขอบบุญขอบคุณขอขอบมุขขอบใจแม่หลายๆเด้อขอให้แม่จงมีแต่ความสุขกายสบายใจเนาะเอาพี่น้องเอ้ยกะสำหรับคลิปนี้ว่าจันจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าอ่า อ่ามาลุ้นมาเบิ่งกันว่าเพื่อปรับแปลงเรียบร้อยแล้วมันสิ ออกมารูปร่างหน้าตาแบบใดพี่น้องเอ้ยเนาะมาเบิ่งมาชมนำกันอ้าโธ่พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อเบิดสุขุสู่คนที่เขารับเข้าชมมีอิหยังอยากให้บ่าวจันปรับแปลงปรุงแต่งหยังกะทักถามเข้ามาได้พี่น้องเอ้ยเนาะบ่าวจันยินดีปรับแต่งให้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เนาะสบายดี <laughs>